อุปกิเลสแห่งจิต16ชนิด ภิกษุทั้งหลาย อุปกิเลสแห่งจิตมีอะไรบ้าง คือ 1. อภิชฌาวิสมะโลภะ ความโลภไม่สม่ำเสมอ คือความเพ่งเล็งอยากได้สิ่งของของคนอื่น เป็นอุปกิเลสแห่งจิต 2. พยาบาท ความคิดปองร้ายผู้อื่น เป็นอุปกิเลสแห่งจิต 3. โกธะ ความโกรธ เป็นอุปกิเลสแห่งจิต 4. อุปนาหะ ความผูกโกรธ เป็นอุปกิเลสแห่งจิต 5. มักขะ ความลบหลู่คุณท่าน เป็นอุปกิเลสแห่งจิต 6. ปราสะ ความตีเสมอ เป็นอุปกิเลสแห่งจิต 7. อิสสา ความริษยา เป็นอุปกิเลสแห่งจิต 8. มัจฉริยะ ความตระหนี่ เป็นอุปกิเลสแห่งจิต 9. มายา หรือมารยา เป็นอุปกิเลสแห่งจิต 10. สาเถยะ ความโอ้อวด เป็นอุปกิเลสแห่งจิต 11. ถัมภะ ความหัวดื้อ เป็นอุปกิเลสแห่งจิต 12. สารัมภะ ความแข่งดี เป็นอุปกิเลสแห่งจิต 13. มานะ ความถือตัว เป็นอุปกิเลสแห่งจิต 14. อติมานะ ความดูหมิ่นเขา เป็นอุปกิเลสแห่งจิต 15. มะทะ ความมัวเมา เป็นอุปกิเลสแห่งจิต 16. ปมาทะ ความประมาท เป็นอุปกิเลสแห่งจิต เมื่อภิกษุรู้ชัดว่าตนมีอุปกิเลสแห่งจิตในข้อใด ย่อมละอุปกิเลสแห่งจิตในข้อนั้นๆได้ ในการนั้นภิกษุนั้นจะมีความเลื่อมใสแน่วแน่ในพระพุทธเจ้าว่า แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง เพียบพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้ว เป็นผู้รู้แจ้งโลก เป็นสารถี ฝึกบุคคลที่ควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค จะมีความเลื่อมใสแน่วแน่ในพระธรรมว่า พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว ผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดได้ด้วยตนเอง ไม่ประกอบด้วยการ ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้ได้เฉพาะตน และจะมีความเลื่อมใสแน่วแน่ในพระสงฆ์ว่า พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค เป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติถูกทาง ปฏิบัติสมควร ได้แก่อริยบุคคลสี่คู่ คือ 8 บุคคล พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคนี้ เป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ทักษิณาทาน ควรแก่การทำอัญชลี เป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐ เพราะเหตุที่ภิกษุนั้นสละคายปล่อยละสละทิ้งส่วนแห่งกิเลสได้แล้วเธอย่อมได้ความรู้แจ้งอรรถความรู้แจ้งธรรมและความปราโมทย์อันประกอบด้วยธรรมว่าเรามีความเลื่อมใสแน่วแน่ในพระพุทธเจ้าเมื่อเธอมีปราโมทย์แล้วปีติย่อมเกิดเมื่อใจมีปิติ กายย่อมสงบเธอมีกายสงบแล้วย่อมเสวยสุขเมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่น เรามีความเลื่อมใสแน่วแน่ในพระธรรมเธอย่อมได้ความรู้แจ้งอรรถความรู้แจ้งธรรมและความปราโมทย์อันประกอบด้วยธรรมว่าเรามีความเลื่อมใสแน่วแน่ในพระสงฆ์เมื่อเธอมีปราโมทย์แล้วปีติย่อมเกิดเมื่อใจมีปีติ กายย่อมสงบเธอมีกายสงบแล้วย่อมเสวยสุขเมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่นเธอรู้ว่าเพราะเราสละคายปล่อยละสละทิ้ง ส่วนแห่งกิเลสได้แล้ว จึงได้ความรู้แจ้งอรรถความรู้แจ้งธรรมและความปราโมทย์อันประกอบด้วยธรรมเมื่อเธอมีปราโมทย์แล้วปีติย่อมเกิดเมื่อใจมีปีติกายย่อมสงบเธอมีกายสงบแล้วย่อมเสวยสุขเมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่น ภิกษุนั้นมีศีลอย่างนี้มีธรรมอย่างนี้มีปัญญาอย่างนี้แม้ว่าเธอฉันอาหารบิณฑบาตข้าวสาลีที่เลือกของสกปรกออกแล้วมีแกงมีกับข้าวหลายอย่างการฉันบิณฑบาตของภิกษุนั้นไม่เป็นอันตรายแก่มรรคและผลเลยผ้าที่สกปรก เปรอะเปื้อนจะเป็นผ้าที่สะอาดหมดจดได้เพราะอาศัยน้ำใสสะอาดหรือทองคำจะเป็นทองคำบริสุทธิ์ผุดผ่องได้เพราะอาศัยเบ้าหลอมแม้ฉันใดภิกษุนั้นก็ฉัน นั้นเหมือนกันมีศีลอย่างนี้มีธรรมอย่างนี้มีปัญญาอย่างนี้แม้ว่าเธอฉันอาหารบิณฑบาตข้าวสาลีที่เลือกของสกปรกออกแล้วมีแกงมีกับข้าวหลายอย่างการฉันบิณฑบาตของภิกษุนั้นไม่เป็นอันตรายแก่มรรคและผลเลยภิกษุนั้นมีเมตตาจิตแผ่ไปตลอดทิศที่หนึ่งทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ทิศเบื้องบนทิศเบื้องล่างทิศเฉียง แผ่ไปตลอดโลกทั่วทุกหมู่เหล่าในที่ทุกสถานด้วยเมตตาจิตอันไพบูลย์เป็นมหคตะไม่มีขอบเขตไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่มีกรุณาจิตมีมุทิตาจิตมีอุเบกขาจิตแผ่ไปตลอดทิศที่หนึ่งทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ทิศเบื้องบนทิศเบื้องล่างทิศเฉียงแผ่ไปตลอดโลกทั่วทุกหมู่เหล่าในที่ทุกสถานด้วยอุเบกขาจิตอันไพบูลย์เป็นมหคตะไม่มีขอบเขตไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่ ภิกษุนั้นรู้ชัดว่าสิ่งนี้มีอยู่สิ่งที่เลวมีอยู่สิ่งที่ประณีตมีอยู่ทำเครื่องสลัดออกจากกิเลสที่ยิ่งกว่าสัญญานี้ก็มีอยู่เมื่อเธอรู้เห็นอยู่อย่างนี้จิตย่อมหลุดพ้นจากกามาสวะ ภวาสวะ และอวิชชาสวะ เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป ภิกษุนี้เราเรียกว่าเป็นผู้อาบสะอาดแล้ว ด้วยการอาบสะอาดในภายใน